อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากเพจ เฟซบุ๊ก อมตะธรรมประเทศไทย ข้อธรรมคำสอนของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ฉันทำผิดอะไรถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ หญิงชราวัย เจ็ดสิบห้า ตัดพ้อกับหลวงพ่อที่เธอเคารพนับถือ หญิงชราผู้นี้จัดว่าเป็นผู้หญิงเก่ง ธุรกิจของเธอประสบความสำเร็จ สร้างความร่ำรวยให้แก่เธออย่างรวดเร็ว แต่แม้อายุล่วงเลยมาถึงป่านนี้แล้ว เธอก็ยังคงคร่ำเคร่งกับงาน ทั้งๆที่ลูกทุกคนขอร้องให้วางมือเสียที อันที่จริงเธอไม่มีภาระใดๆที่ต้องเป็นห่วงเลย ลูกทั้งห้าของเธอล้วนเจริญก้าวหน้าในการงาน มีฐานะดีกันทั้งนั้น หลานๆก็น่ารักทุกคน เธอมีทุกอย่างที่ใครๆปรารถนา ยกเว้นอย่างเดียวคือสุขภาพ เธอเป็นโรคพาร์กินสันมาได้ห้าปีแล้ว ทุกวันนี้ต้องนั่งรถเข็น พูดไม่ถนัด มือสั่นเกือบตลอดเวลา สร้างความทุกข์ทรมานแก่เธอมาก เธอเฝ้าแต่ถามตนเองว่าเธอทำผิดอะไร ทำไมจึงต้องมาเจอเคราะห์กรรมแบบนี้ อดคิดไม่ได้ถึงบาปกรรมที่เคยทำในอดีตชาติ ผิดแน่นอน หลวงพ่อตอบ โยมผิดที่ไม่ยอมฟังคำเตือนของร่างกาย ก่อนที่โยมจะป่วยเพราะโรคพาร์กินสัน ร่างกายเขาเตือนโยมมาเป็นปีๆแล้ว ว่าหยุดพักบ้าง ฉันเหนื่อยเต็มที แต่โยมก็ไม่ฟัง ยังทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ถึงเวลาพักผ่อนโยมก็ยังหมกมุ่นกับงาน ไม่ปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อนเลย ก่อนหน้านี้โยมคงป่วยด้วยโรคเล็กๆน้อยๆ นั่นคือสัญญาณเตือนของร่างกายที่ส่งเสียงดังขึ้น แต่โยมก็ไม่ฟังอีก พอหายป่วยก็โหมงานอีก ครั้งแล้วครั้งเล่าที่โยมไม่ฟังเสียงเตือนของร่างกาย ในที่สุดจึงเป็นโรคพาร์กินสัน ที่จริงนี้เป็นคำเตือนอีกระลอกหนึ่งของร่างกาย หากโยมยังดื้อดึง ต่อไปก็จะเจอหนักกว่านี้ โยมรู้ไหมว่าตอนนี้โยมไม่ได้ป่วยกายเท่านั้น แต่ป่วยใจด้วย หลวงพ่อพูดต่อ ที่จริงป่วยกายแล้วไม่ป่วยใจก็ได้ แต่น้ำเสียงและสีหน้าของโยมบ่งบอกว่า โยมป่วยทั้งกาย ป่วยทั้งใจ และสาเหตุที่โยมป่วยใจก็เพราะทำผิดอีกข้อหนึ่ง นั่นคือไปยึดมั่นในร่างกายนี้ หมายความว่าอย่างไร หญิงชราสงสัย โยมยึดมั่นในร่างกายนี้ว่ามันต้องเที่ยง ต้องเป็นสุข เคยมีสุขภาพดีอย่างไรก็ต้องมีสุขภาพดีอย่างนั้นตลอดไป โยมรู้ไหมว่าความคาดหวังของโยมสวนทางกับความจริง เพราะจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน ร่างกายนี้ในที่สุดก็ต้องแก่และเจ็บป่วย แต่เนื่องจากโยมวางใจผิดไม่สอดคล้องกับความจริง โยมจึงทุกข์ใจมากเมื่อร่างกายเจ็บป่วย หญิงชรามีสีหน้าครุ่นคิด เธอสงสัยมาตลอดว่าเธอทำกรรมอะไรในชาติที่แล้วหรือ ชาตินี้จึงล้มป่วยแบบนี้ แต่คำอธิบายของหลวงพ่อเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน และเถียงได้ยากเพราะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ โยมคงสงสัยด้วยใช่ไหมว่าโยมทำดีมาตลอด บุญก็ทำเป็นนิจ ทำไมจึงมาเจอเคราะห์กรรมแบบนี้ หลวงพ่อถามเหมือนจะรู้ใจหญิงชรา โยมคิดว่าโยมเป็นคนโชคร้ายที่มาล้มป่วยแบบนี้ แต่นั่นเป็นเพราะโยมมองเห็นแต่ด้านลบ ชีวิตของโยมทุกวันนี้เต็มไปด้วยสิ่งดีๆมากมาย เช่น มีฐานะร่ำรวย กินอิ่ม นอนอุ่น ลูกทุกคนยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครล้มหายตายจาก หรือล้มป่วยด้วยโรคร้าย เป็นคนดีทุกคน การงานก็มั่นคง ไม่ทำอะไรให้โยมเดือดเนื้อร้อนใจ สามีโยมก็ยังอยู่ โยมอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป ไปมาแล้วทั้งนั้น ถ้าสิ่งดีๆในชีวิตมีสิบอย่าง โยมก็ได้มาเก้าอย่างแล้ว ขาดอย่างเดียวคือสุขภาพดี ถ้าชีวิตของโยมเปรียบกับการสอบ คะแนนเต็มร้อย โยมก็สอบได้เก้าสิบคะแนน ชีวิตอย่างนี้ไม่น่าพอใจอีกหรือ หลวงพ่อมองหน้าหญิงชราก่อนจะพูดต่อ สมัยที่โยมเรียนหนังสือ ถ้าโยมสอบได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โยมก็พอใจแล้วใช่ไหม นี่โยมสอบได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมจึงเสียใจ เป็นเพราะโยมมัวเป็นทุกข์กับ สิบ คะแนนที่หายไปใช่ไหม อย่าลืมว่าข้อสอบวิชาชีวิตนั้น ไม่มีใครที่สอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ชีวิตนี้ไม่มีใครที่ได้สมปรารถนาในทุกเรื่อง สิ่งสำคัญก็คือ ชื่นชมสิ่งดีๆที่มีอยู่ อย่ามัวหมกมุ่นกับสิ่งที่หายไป หญิงชราเริ่มยิ้มได้ เธอเพิ่งตระหนักว่าที่จริงเธอเป็นคนโชคดีมาก แต่เพราะมองไม่เป็น จึงเห็นแต่ทุกข์ คำพูดของหลวงพ่อทำให้เธอได้คิด จากนี้ไปเธอต้องวางใจให้ถูก รวมทั้งรู้จักวางงานลงบ้าง ให้กายและใจได้พักผ่อนจริงๆเสียที ขอบคุณหลวงพ่อมาก หญิงชรากล่าวก่อนที่จะลากลับบ้าน กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์